เมืองเสมาอยู่นี่เมืองราชอยู่เมืองเสมา
ครับ
นครราชสีมาอยู่นี่นะครับ
ออกไปทางตะวันออก
เพราะฉะนั้น จากแม่น้ำน่านเนี่ย
ลง
ถ้าจะไปเมืองเสมาที่ลำน้ำมูลเนี่ยมันต้องผ่านป่าสัก มันต้องมาที่เมืองศรีเทพ แล้วถึงจะเข้ามาที่เมืองเสมา เมืองเสมาคือเมืองราชเมืองราชของพ่อขุนผาเมืองเมืองราชของพ่อขุนเมืองเนี่ย จะสัมพันธ์กับชายแดนเขมรทั้งหมด
โอ้ยาวเลย
ทิวเขาพนมดงรักซึ่งมีช่องเขามากมายความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะใกล้อยู่มาทางนครวัดนครธมทะเลสาบเขมรอยู่ทางนี้ อำนาจเขาถึงจะมีมากเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดพรมแดนกับทางอำนาจของเขมรนะครับ
อืม
ความสำคัญของเมืองราชมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ไปอยู่ทางทิศเหนือเหนือสุโขทัยขึ้นไปเมืองน่านอะไรนะมันห่างไกลมากกับอำนาจของเขมร และเขมรเขาจะมา ยกลูกสาวให้ทำไม
อะไรด้วย ไม่มีจุดเชื่อมโยงกัน
มันไม่มีเหตุ ไม่ต้องยุ่งกันเลยก็ได้เพราะไม่มีเหตุจะต้องมันเอาใจกัน นะฮะไอ้นี่ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้เท่านั้นนี่พูดกันอย่างสั้นๆนะครับ ดูอีกอันหนึ่ง นี่มาถึงดูใกล้ๆเมืองเสมาเมืองราชอยู่ตรงนี้นี่เมืองนครราชสีมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
นี่ปราสาทพนมวันอยู่เหนือนครราชสีมาเป็นนิดเดียว
ครับ
เมืองพิมายอยู่ข้างบนนี้นี่ลุ่มน้ำมูลทั้งหมดนะครับนี่ลำตะคอง ลำตะคองเนี่ย มันจะไหลมาลงที่ ไอ้แม่น้ำมูล ลำตะคองอยู่ทางเนี้ยเมืองเสมาเนี่ยจะไหลมาลงแม่น้ำมูลแม่น้ำมูลต้นน้ำเนี่ยมันอยู่ทางอำเภอคอนบุรีมันจะไหลลงขึ้นไปทาง ทิศเหนือหน่อยหนึ่งแล้วจะวกมาทางทิศตะวันออก ทั้งหมดเนี่ย มันคือพื้นที่ ที่จะเกี่ยวข้องกับมหาเถรนี่คือเมืองราช
โอเค
พ่อขุนผาเมืองอยู่นี่นะครับ เอาละ ทีนี้ปัญหาคือจารึกในข้อความในศิลาจารึกวัดศรีชุมเนี่ย บอกประวัติของมหาเถรไว้ก็คือว่า เมื่อวัยรุ่นก่อนบวชเนี่ย
วัยรุ่น
ก่อนพระมหาเถรก่อนบวชเป็นวัยรุ่นเนี่ย เป็นนักรบระดับขุนศึกอยู่เมืองราชเมืองราชที่ลุ่มน้ำมูล
อ๋อ
เพราะในจารึกบอกไว้ชัดเจนว่าตอนอายุ17น่ะ อายุ17เนี่ย สนองงาน ลุงอยู่ที่เมืองราชอยู่ที่พ่อขุนผาเมืองอยู่เมืองราชพบหลักฐานในจารึก วัดศรีชุม อายุ17 18รบ2 ครั้ง
โอ้
ข้อความนี้ในจารึกนะครับไม่ใช่มาคำนวณเองไม่ใช่
อ่า
อายุ17 18ไปรบ2 ครั้ง
โอ้
รบกับท้าวคนหนึ่งไม่ได้บอกว่ารบที่ไหน
อ่าจ้ะ
2รบกับท้าวอีจานอยู่ดงอีจานลุ่มน้ำมูล
อ่านี่เคยได้ยินแล้ว เออ
นี่ดงอีจานลุ่มน้ำมูล คนที่อธิบายเรื่องนี้คือจิตภูมิศักดิ์เมื่ออายุ 26 รบอีกหนึ่งครั้ง ชนช้างกับขุนจังไม่ได้บอกว่าที่ไหนแต่เชื่อว่าอยู่ลุ่มน้ำมูลเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันอยู่แถวนั้น
ใช่ใช่
และทางด้านอื่นมันไม่ได้มีศึกสงครามอะไรที่จะต้องบันทึกทรงจำและมาถึงอายุ 31 ถึงจะบวชที่รัตนภูมิซึ่งอธิบายว่าอยู่ปราสาทพนมวันลุ่มน้ำมูล
พนมวัน อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลุ่มน้ำมูลตามจารึกเนี่ย2 ครั้ง ทำให้เชื่อว่าเหตุการณ์อีก2 ครั้งก็ต้องเกิดที่ลุ่มน้ำมูลด้วย
แถวๆนั้นแหละ อืม
เพราะไม่มีเหตุที่จะเกิดที่อื่น หลักฐานมันไม่มีนะฮะ ไอ้ทั้งหมดเนี่ยเป็นการตีความซึ่งจะต้องทำความเข้าใจว่าทำไมตีความอย่างนั้น
โอ้โห ใช่
ทีนี้เรื่องชนช้าง กับขุนจังในจารึกบอกว่าชนช้างกับขุนจัง มีรายละเอียดทีนี้ข้อสำคัญคือมหาเถรให้รายละเอียด ขุนจังขี่ช้างสูงใหญ่ ตกมันคลุ้มคลั่ง ช้างตกมันหมายถึงช้างพลายช้างตัวผู้มีกำหนัดแรงกล้าในฤดูผสมพันธุ์มีน้ำมันไหลเยิ้มที่หน้าช้างและอวัยวะเพศนี่เขาเรียกช้างตกมันเป็นช้างตัวผู้นะครับ
อืม
ขุนจังเนี่ย ขี่ช้างตกมัน ท้าพญาคำแหงพระราม
ก็คือพ่อ
คือพ่อ
อืม
ของมหาเถร ถ้าไม่กล้าชนช้างเนี่ยให้เอาหมอนแพรมาแลก ซึ่งแสดง ความเป็นผู้ยอมแพ้ มหาเถรอยู่ในเหตุการณ์ได้ยินเข้าขณะนั้นเป็นวัยรุ่นอ่ะ
กำลังห้าวเลย
เจ็บใจอ่ะ
<chuckles> 17 ปี
ยั่ว ทรงพยั่ว เจ็บใจแทนพ่อ ขึ้นขี่ช้างพังช้างตัวเมีย ใสชนช้างพลายตกน้ำมัน ช้างพลายขุนจังเดินเจ็บหนีไปเฉยๆมึงหนีดื้อๆเลย
เออ
ต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก
ละเอียดมาก
เพราะท่านเขียนไว้อีกว่าเอ้ยไม่ใช่ท่านเขียนท่านสลักไว้ในจารึกในแผ่นหินเนี่ยว่าพระเจ้าเลอไทยกษัตริย์สุโขทัยได้ยินเรื่องนี้ประหลาดใจมากปรารภว่าทำไมช้างตัวเมียชนะช้างตัวผู้ตกน้ำมันได้วะเฮ้ยอัศจรรย์จริงเว้ย เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ได้รับการยกย่องสรรเสริญกันมากนี่อยู่ใน จารึกนะครับ ทรงประหลาดใจเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ดร.ประเสริฐก็อธิบายความอย่างนี้ อีกอันหนึ่งตอนหนึ่งอีกตอนหนึ่งลบกับท้าวอีจาน
เอออันนี้
จิตภูมิศักดิ์บอกว่าท้าวอีจานอยู่ดงอีจานเป็นดงใหญ่มีพื้นที่ต่อเนื่องกว้างใหญ่ปัจจุบันอยู่ในท้องที่จังหวัดนครราชสีมาต่อจังหวัดบุรีรัมย์เป็นแนวยาวเชิงเขาใหญ่ นครนายกปราจีนบุรีต่อเนื่องเขาพนมดงรัก
ดงอีจาน
ก็บริเวณทับลานนะทุกวันนี้ที่มีปัญหานั่นแหละทับลานมันต่อเนื่องกับดงอีจานข้อสำคัญเรื่องนี้ มันเข้ากับเอกสารจีนชื่อโจต้ากวานเมื่อพ.ศ.
อ่า
1839 9 728 ปีมาแล้วมันปีที่สร้างเมืองเชียงใหม่อ่ะปีเดียวกันนะฮะ มันเป็นช่วงเวลาไล่ใกล้เคียงกันกับช่วงที่มหาเถรทำจารึก หลักที่สองวัดศรีชุมไว้เนี่ย
อืม
ว่าไปชนช้าง
ชนะ
กันเนี่ยท้าวอีจานดงอีจานขุนจงขุนจังอะไรพวกเนี้ย
อืม
เอกสารจีนโจต้ากวนบอกไว้ว่า ไอ้พวกเสียนเนี่ยพวกชาวสยามเนี่ยคุกคามหมู่บ้านของเจนละคือกัมพูชาบ่อยๆหรือไปเผาบ้านเขาบ้างไปเผากระท่อมเขาบ้าง เป็นหลักฐานว่าการปะทะขัดแย้งมีสืบเนื่องถึงช่วงเวลาที่มหาเถรศรีศรัทธาเป็นนักรบของพ่อขุนผาเมือง
อ๋อเหตุการณ์มันอยู่ใน
อยู่ที่เมืองราช อยู่ในยุคเดียวกันช่วงเวลาเดียวกัน
ช่วงเวลาเดียวกัน อืมอืมอืม
จารึก สุโขทัยหลักที่สองวัดศรีชุมเนี่ย รบกันมาดื้อๆโอ้โห ถ้าเป็นละครก็ยกรบกันชิบหายด้วยมันเอาไปหนังบู อยู่ๆปลงอนิจจังเฉยเลย มหาเถรศรีศรัทธาตอนนั้นเนี่ย
เออ
เมื่อเป็นคฤหัสถ์นะครับ มีเมีย มีลูกสาว2 คนมีลูกชาย1 คน ตัวมหาเถรเองอ่ะ คือศึกษาวิทยาการเตรียมตัวจะเป็น กษัตริย์ก็ได้เพราะมันเป็นวิชาเกี่ยวกับกษัตริย์ทั้งนั้นเป็นต้นว่าวิชาช้างวิชาม้าวิชาราชสีห์วิชาแม่นธนูยิงตรงไหนก็ถูกตรงนั้นและอีกหลายวิชา เนี่ยในจารึกคุยโม้ไว้อย่างนี้เลยนะยิงตรงไหนก็ถูกตรงนั้น
นั่น แม่นจริง
อวดศักดาอวดวิเศษว่าตัวเองเก่ง แต่แล้วชีวิตขึ้นขึ้นลงลงวนเวียนในบาปบุญหัวเราะร้องไห้ได้เสียสุขทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่ข้อความในจารึกนะครับ ไม่ได้มีใครมาดัดแปลงไม่ได้ตีความเลยข้อความในจารึกเลยนะครับ อายุ29 ปีย่างเข้า30 ปี มีบุตรผู้หนึ่งจุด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 จารึกชำรุด
ๆอ๋อ
ไม่รู้จะว่าอะไรไม่รู้จะพูดถึงลูกชายว่าอะไร
มีบุตรผู้หนึ่ง
แต่อาจารย์ดร.ประเสริฐวงเล็บไว้ว่าสงสัยว่าลูกชายจะตาย
ลูกจะตาย
แต่เป็นอะไรตายไม่บอกคือจารึกมันหายไป มันชำรุด ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับเป็นปัญหา ดร.ประเสริฐอธิบายว่าลูกชายคนตายเลยคิดจะบวช ซึ่งมันไม่เชื่อไม่น่าเชื่อสำหรับผมแล้วไม่น่าเชื่อลูกชายคนเดียวตายเนี่ยมันเรื่องสมัยก่อนเนี่ยมันเรื่องปกตินะครับเพราะยารักษาโรคมันมีปัญหามันสมุนไพรมันรักษาไม่ตลอดหรอกครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันน่าจะมีเหตุใหญ่กว่านั้นที่บวชนะครับ ไอ้เรื่องตรงนี้แม่คุณไมเคิลไลท์เคยอธิบายว่าเป็นเหตุทำให้พ่อตายไอ้ตอนรบกับขุนจังอ่ะ
อันนี้คือข้อมูลเก่าโอเค
ข้อมูลเก่า ก็คุณไมเคิลไลท์เคยอธิบายอย่างนั้นนะแต่ตรงนี้ตอนนี้ผมคิดว่าไม่ใช่แล้วนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยในจารึกหลักที่สองบอกว่าทำให้มหาเถรรู้สึกปลงอนิจจังความไม่เที่ยงไม่มีตัวตน จึงปรารถนาโพธิสมภารถ้าใครอ่านข้อความแบบนี้ปั๊บก็รู้ได้เลยว่าไอ้นี่ไม่จริงอ่ะเป็นวรรณศิลป์ เป็นข้อความที่แต่งขึ้นมา เพื่อแสดงอะไรบางอย่างซึ่งเราก็ เดาไม่ได้ว่าต้องการแสดงอะไรแต่ทั้งหมดนะมันเป็นโวหารวรรณศิลป์อยู่ในทุกวรรณศิลป์ก็มีอย่างเงี้ยทีนี้มันมีตรงนี้การแสดงโวหารวรรณศิลป์แสดงตนเนี่ย เป็นผู้ที่ปลงอนิจจัง ในศิลาจารึกเขาบอกว่าอายุ31ปีเกิดศรัทธามากใครอยากได้อะไรยกให้หมด
อืม
ไอ้นี่คือก๊อปปี้เวสสันดร
ให้ลูกให้เมียนะ
จึงทำลายเครื่องอาวุธทั้งหลายเป็นต้นว่าเอาหน้าไม้ธนูทำเป็นฟืนหุงข้าวในป่าผมว่า ไม่น่าจะจริงนะแต่ว่าเป็นโวหาร
เออ
วรรณศิลป์นะครับ
เปรียบเทียบอืม
2. สละภาระเย่าเรือนแล้วสละสิ่งของห่อด้วยผ้าสีต่างๆเป็นเครื่องบริจาคพร้อมแก้วแหวนเงินทองกองแก้วทั้งหลายคือรัตนะ 3. แต่งตัวลูกสาวสองคนด้วยการใส่ทองปลายแขนใส่แหวนปลายก้อยนี่เป็นโวหารกวีนะครับ ยกให้แก่ผู้มาขอ ซึ่งไม่น่าจะจริงนะครับ 4. เมียล่ะ เมียเหรอแต่งตัวให้สวยงามยกให้แก่ผู้มาขอ
โอ้
ไอ้นี่พระเวสสันดรเลยมัทรี
โอ้สละลูกสละเมีย อ่า
เพราะนั้นเป็นโวหารนะครับ จารึกบอกต่อไปว่าแล้วออกบวชปรารถนาจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จึงพิเนศกรมออกจากรัตนภูมิสะพายบาทจากนั้นเข้าป่าปรารถนาจะเดินหาพระศรีรัตนมหาธาตุเพื่อจะทำกุศลใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ทั้งหมดเป็นโวหารวรรณศิลป์
อืม อืม
เพื่อแสดงอะไรบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจนะครับ บวชที่รัตนภูมิหมายความว่าไง ข้อความที่บอกว่าบวชที่รัตนภูมิสะพายบาท จิตภูมิศักดิ์บอกว่าจารึกปราสาทพนมวันเรียกพื้นที่ปราสาทพนมวันว่ารัตนภูมิ และเรียกตัวปราสาทพนมวันว่ารัตนปุระ
อ๋อ
อยู่ในหลักเดียวกัน อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
อืม
นักวิชาการนักโบราณคดีจำนวนหนึ่งไม่เชื่อว่ารัตนภูมิเนี่ยเป็นปราสาทพนมวันไม่เป็นไร แต่ทั้งหมดเนี่ยจิตภูมิศักดิ์อธิบายว่า รัตนภูมิคือปราสาทพนมวันรัตนภูมิหมายถึงพื้นที่บริเวณกว้าง เป็นพื้นที่แก้วพื้นที่รัตนะ ส่วนรัตนปุระไอ้ตรงนี้ชื่อปราสาทชัดๆว่าหมายถึง
อืม
ปราสาทพนมวัน สรุปแล้วปราสาทพนมวันมีจารึกบอกว่าบริเวณนั้นเรียกรัตนภูมิและตัวปราสาทชื่อรัตนปุระ
รัตนภูมิ
เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นพระมหาเถรศรีศรัทธาบวชเป็นภิกษุที่ปราสาทพนมวันใกล้แม่น้ำมูลปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ปราสาทพนมวันถูกแปลงเป็นวัดในศาสนาพุทธเถรวาทแบบลังกา อาจจะก่อนที่พระมหาเถรจะบวช หรือเป็นทำขึ้นตอนที่พระมหาเถรบวชก็ได้ เพราะมีพบหลักฐานหลายอย่างนะครับ นับแต่นั้นปราสาทพนมวันก็ถูกเรียกว่าปราสาทวัดพนมวัน
อ๋อ
คำว่าวัดถูกแทรกเข้าไป
แล้วตอนหลังก็
สมัยผมเข้าเรียนโบราณคดีไปทัศนศึกษายังเรียกปราสาทวัดพนมวันนะครับ ไอ้นี่ข้างบนนี่เป็นผัง วัดพนมวันเป็นชื่อสมัยรัตนโกสินทร์เรียกปราสาทพนมวันนะครับไอ้ผังอันนี้พบในเอกสารของลาจองกีเอนักค้นคว้าชาวฝรั่งเศสไปสำรวจเมื่อพ.ศ. 2453 นะครับ 2453 114 ปีที่แล้ว เขาทำผังเอาไว้แบบนี้ ไอ้นี่ผังที่กรมศิลปากรทำขึ้นนะครับ ไอ้นี่คือสระน้ำไอ้สระน้ำอันนี้เขาเรียกสระเพลงปัจจุบันเรียกสระเพลง แล้วปราสาทพนมวันอยู่ทางนี้ มันมีสระใหญ่อยู่ข้างหน้าเป็นบารายอ่ะบารายอยู่ข้างหน้าทางทิศตะวันออกไอ้นี่วัดพนมวันปราสาทพนมวันอยู่นี่แล้วมี ตัวอื่นๆอยู่เรียงรายนะครับ คือเป็นปราสาท สมัยโน้นก็เรียกว่าปราสาทขนาดใหญ่ โอเคแต่มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทต้องอธิบายต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า บริเวณตรงเนี้ย มันเป็นที่ฝังศพ เมื่อ 3,000 ปีที่แล้วนะครับ บริเวณปราสาทพนมวันเนี่ยเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วเป็นที่ฝังศพของโคตรตระกูลหัวหน้าเผ่าพันธุ์ พวกคีฟต้อม ถามว่ารู้ได้ไง เพราะว่านักโบราณคดีไปขุดพบโครงกระดูกอายุประมาณ 3,000 ปี อยู่ใต้ปราสาท ประมาณพ.ศ. 1434 เนี่ย สร้างเทวาลัยในศาสนาพราหมณ์ฮินดู คงมีขนาดชั่วคราวขนาดเล็กๆก่อนนะครับ ก่อนปราสาทพิมาย
อืม
แต่นี้มันมีจารึกอยู่มันมีศิลาจารึกระบุอยู่ไอ้นี้ไม่ใช่ ฝันขึ้นเองไม่ใช่นะครับ จนกระทั่งพ.ศ. 1598
ใช่
ปฏิสังขรณ์ใหม่ทำให้เห็นเนี่ยนี่เป็นปัจจุบันที่เห็นปัจจุบันเนี่ยคือปฏิสังขรณ์เมื่อ 1598 ก็ตีซะว่าประมาณพ.ศ.
อืม
1600 เป็นเทวาลัย ระบุชื่อด้วยเพราะมีจารึกเรียกว่าสุขาลัย ไสยวนิกายบูชาพระศิวะ พระอิศวรนะครับ เพราะฉะนั้นพ.ศ. ประมาณ 1800 ถึง 1900 เนี่ย ก็แปลงเป็นวัด ก็รุ่นมีอโยธยาแล้วอโยธยารับเถรวาทมาแล้วนะครับ นี่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าหลักฐานมันมีทั้งพระพุทธรูปและสิ่งที่เป็นโบราณวัตถุ สมัยต้นอยุธยาทั้งหมดเขาบอกว่ามันมีประมาณเกือบ100 รายการเก็บไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายได้แก่พระพิมพ์ต่างๆพระพุทธรูปและโบราณวัตถุอื่นๆที่ทำจากทองคำบ้างทองสำริดบ้างเงินบ้างดินเผาบ้าง หินทรายบ้างทั้งหมดเนี่ยผมได้ข้อมูลจากอาจารย์ประภัสชูวิเชียร ภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะฮะอาจารย์ประภัสส่งรูปมาให้ดูด้วย เป็นพระพุทธรูปนาคปรก แบบอยุธยาตอนต้นนะฮะ ก็พบที่ปราสาทพนมวันนี่แหละ แล้วก็พระพุทธรูปปางมารวิชัย ทำด้วยหินทรายที่ปราสาทพนมวันก็สมัยอยุธยาตอนต้นทั้งนั้น แต่ที่สำคัญขณะนี้ยังอยู่ที่ปราสาทพนมวันขณะนี้นะครับ อาจารย์ด้วงบอกว่าอาจารย์ประภัสชูวิเชียรบอกว่ามีพระพุทธรูปประทับยืนปรางประธานอภัย สมัยอยุธยาตอนต้นประมาณพ.ศ. 1900 ประมาณนั้นนะฮะยังอยู่ในมณฑปปราสาทประธาน ปราสาทพนมวัน แล้วก็ที่สำคัญคือรอยพระพุทธบาทหินทรายวางตะแคง อายุราวพ.ศ. 1900 นะครับ ในมณฑปปราสาทประธานปราสาทพนมวัน อาจารย์ประภัสบอกอีกว่าพระพุทธบาทนูนขึ้น มีธรรมจักรสลักเป็นวงกลมกลางฝ่าพระบาท โดยไม่พบลวดลายมงคลอื่นๆ เหมือนรอยพระพุทธบาท สมัยต่อๆมานะสมัยหลังๆยังอยู่ที่ปราสาทพนมวันนะครับผมคิดว่าที่นครราชสีมาที่ปราสาทพนมวันเนี่ยก็ ให้มีป้ายปักอธิบายหน่อยว่ามันถูกแปลงเป็นพุทธแล้ว
คืออะไร
บริเวณเนี้ยเขาเรียกรัตนภูมิหรือรัตนปุระ เป็นสถานที่ที่บวช
อืม
ของมหาเถรศรีศรัทธาก่อนจะไปลังกาบวชที่เนี่ย
ครับ
บวชที่เมืองราชเนี่ย ถามว่าทำไม ตรงนี้แหละต้องอธิบายนะครับ ว่าไอ้เมืองเสมานครราชสีมาเนี่ย ก็คือเมืองราชของพ่อขุนผาเมืองราชเนี่ย เขาก็สืบเนื่องมาจากเสียมกุกชาวสยามที่ปราสาทนครวัดนั่นแหละ ไอ้เสียมกุกชาวสยามเนี่ยมันจะเป็นใครก็ได้มันไม่ได้บอกว่าเป็นคนไทยแต่เขาใช้ภาษาไทยไตเป็นภาษากลางทางการค้าของดินแดนภายในนะครับ ใช้ภาษาตระกูลไทยไต เป็นสื่อกลางเป็นภาษากลางทางการค้าของดินแดนภายในไม่เกี่ยวกับชายทะเลนะครับถ้าใกล้ทะเลเขาใช้ภาษาอื่นเช่นภาษามาลายู
ใช้หลายภาษาครับ
ย้ำนะครับและผมก็ไม่ได้คิดเองเอามาจากอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์ผมบอกตั้งหลายหนแล้ว ภาษาไทยไทยไตตระกูลไทยไตเป็นภาษากลางทางการค้าของคนหลายชาติพันธุ์ในดินแดนภายใน หมายถึงบริเวณลุ่มน้ำโขงขึ้นไปถึงลุ่มน้ำสารวิน ไม่เกี่ยวกับชายทะเลที่เวียดนาม ชัดเจนนะครับ โอเคตรงนี้แหละ พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชนี่แหละเป็นชาวสยาม ชาวสยามมีสองกลุ่มกลุ่มหลักคือลุ่มแม่น้ำมูล และอีกกลุ่มหนึ่งคือลุ่มแม่น้ำท่าจีน
ครับ
ลุ่มแม่น้ำท่าจีนชาวสยามนั้นเนี่ยจะสัมพันธ์กับ พระเจ้าพรหมที่เมืองแม่สายที่กำลังถูกน้ำท่วมอยู่นะครับจะสัมพันธ์กันทางโน้น สองกลุ่มเนี่ยจะดองเป็นเครือญาติกันคือกลุ่มลุ่มแม่น้ำมูลกับกลุ่มลุ่มแม่น้ำท่าจีนที่สุพรรณ ร่วมกันสถาปนาอโยธยารับเถรวาทจากลังกา เพราะฉะนั้นไอ้เมืองเสมาเนี่ยก็เป็นเมืองเถรวาทรับเถรวาทมาพร้อมๆกับอโยธยาเพราะเป็นตัวตั้งสำคัญในการที่จะจัดการรับเถรวาทมาตั้งเมืองอโยธยา ปราสาทพนมวันก็น่าจะแปลงเป็นวัดพุทธเถรวาทแบบลังกามาตั้งแต่ตอนนั้น
ราว
และมีความจำเป็นบางประการ จึงทำให้มหาเถรจะต้องไปบวชที่ปราสาทพนมวัน
ๆที่วัด
ด้วยเป้าหมายบางอย่าง ซึ่งเดี๋ยวจะบอกต่อไปนะครับ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง